ประวัติเหรอตอนแรกอะผมเป็นประชาชนครับ ต้องเล่าก่อนว่าผมอยากเล่น FiveM ผมมีตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากไปอยู่วัดซิตี้อะไรอยากไปเจอพวกสตรีมเมอร์อะไรเงี้ย ผมเป็นประชาชนก่อน ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ก็ฝึกการเล่นฝึกขับรถฝึกอะไรเงี้ยฝึกแบบทั้งวันทั้งคืน กล่องซ่อมเนี่ยหมดไปเป็นร้อยอ่ะ เป็นพันดีกว่า ซ่อมอยู่อย่างนั้นนะซ่อมซ่อมซ่อมฝึกขับรถฝึกอะไรต่างๆ จนแบบ ในประเทศนั้นอ่ะ ผมเริ่มมีชื่อเสียงในการขับรถว่าแบบรถไอ้ นิสสัน 370Z อ่ะที่ไม่มีใครขับในประเทศมีแต่ผมขับคนเดียวว่าแบบเป็นรถที่แบบโกงอะไรเงี้ย แล้วคนก็เริ่มหันมาขับอะไรเงี้ย
เขา
พอหลังจากนั้นมาผมก็เริ่มทำแก๊งแรกของผมเลยชื่อ Forest ชื่อแก๊ง Forest ชื่อแก๊ง Forest เสร็จไปไม่รอด เพราะว่าโดนเขาตี เพราะว่าผมก็เล่นแก๊งไม่เป็นไง โดนเขาตียับเลย หลังจากนั้นก็ มีแก๊งแก๊งหนึ่งเห็นว่าผมว่าขยันฟาร์ม เห็นว่าผมขยันฟาร์ม เขาก็เลย
อะไรอ่ะ
ยูเทิร์น
ชวนผมไป
อย่างนี้เลยเหรอ
ชื่อแก๊งสปาร์ค
รถมันโกงครับรถมันโกงปกติเคยเจอแล้ว
ชื่อแก๊งสปาร์คครับ หลังจากที่ผมอยู่แก๊งสปาร์คมาผมก็ได้เล่น แก๊งสัก story สอง story หน่อยแต่ตอนนั้นมันเป็นประเทศหมัด
เดียวปั๊บ ยูเทิร์น
ยังไม่เป็นประเทศอาวุธแต่เป็นประเทศหมัด
สะบัดไงสะบัดเดียวหายไง
เป็นประเทศหมัดเป็นประเทศหมัด
ไอ้ดิเฟก
เราข้ามไปข้างล่างชั้นหนึ่ง
ลงฟรีเวย์นะ
ได้แต่ใจมึงนะ
ตรงไหนครับผม
โอเคแต่
ยาว
เป็นประเทศหมัดครับ พอหลังจากนั้นผมก็ได้ไปสมัครเป็นตำรวจที่ประเทศหนึ่ง สมัครไปเป็นตำรวจประเทศหนึ่ง ชื่อประเทศแฮป แล้วผมก็ได้สร้างผลงานนะ โดยการที่ว่าผมอะ ชอบสืบสวนไง ผมก็เลยไปจับการขายปูนขโมยปูนสอนอไปขายได้ โดยที่ว่านายกไม่ลงมาเช็คหรอกนะ แต่ผมจับได้ใน IC เป็น story IC ล้วนๆผมก็เลยได้ขึ้นไปเป็นยศสูงที่ประเทศนั้น จังหวะที่ผมได้ไปเป็นยศสูงประเทศนั้นอ่ะ ผมก็ได้รู้จักกับคนคนหนึ่ง เขาชื่อหลีแอเรียส เขาก็เลยแบบผมก็เลยผมอยากไปเล่นวอตอะไรแนะนำผมหน่อยว่าต้องทำอะไรยังไง เขาก็แนะนำครับ แล้วผมก็ได้ไปอยู่เป็นตำรวจที่วอตซิตี้ เป็นตำรวจวอตซิตี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ฝึกฝนการขับรถได้เล่นการปะทะวาจา ฝึกเกี่ยวกับ สืบสวนสอบสวนแบบมันยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย ฝึกไปฝึกมาฝึกไปฝึกมาก็ประมาณ1 ปีกว่าๆผมก็ ผมก็ได้ขึ้นยศสูงอะเนาะ
ลงอะไรเลย
แล้วผมก็ อิ่มตัวแล้วผมก็ได้ออกจากตำรวจที่วอซิตี้ไปเป็นสภาที่วอซิตี้ต่อ
อันเดียวไหมครับ
ซ้ายแตก
พอเป็นสภาได้ระยะหนึ่งผมติดงาน OC ประจวบเหมาะกับช่วงติดงาน OC อ่ะฮันนี่อ่ะมาชวนผม ว่า ป้า
อยู่ปะ
คุณพ่อมาเป็นผบไหม ซึ่งมันเป็นอีกบทบาทหนึ่ง มันเป็นอีกบทบาทหนึ่งซึ่งผมกับ ชักนมหรือผมกับคุณนนท์เนี่ย ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เราจะรู้จักผ่านฮันนี่
ก็จะพัง
ก็ได้มาเป็นผบที่นี่แต่ก่อนมาเป็นผบที่เนี่ยก็เหมือนประมาณว่ายังไม่มีใครรู้จักผมแล้วก็ยังไม่มีใครมั่นใจ ในฝีมือหรือว่าบริการบริหารจัดการของคำว่าของนายอินเพราะว่า ทางต้องบอกก่อนว่าทางประเทศเนี่ยเขามาทางตัว F เนาะประเทศ F แต่ผมมาจากประเทศวอตประเทศ W ผมก็ แสดงให้เห็นว่าที่วอซิตี้อ่ะเขาสอนบุคลากรหรือสอนตำรวจอ่ะ เป็นในแนวทางไหน ทุกอย่าง story ของมันใช่ครับทางวอซิตี้เขาก็สอนว่าการเป็นตำรวจเนี่ยควรจะเล่นแบบไหน ใช่ครับใช่ ต้องขอบคุณนะขอบคุณคนที่ผมต้องขอบคุณเลยนะการเป็นตำรวจเนี่ยผมต้องขอบคุณ mindset ที่ผมถูกเปลี่ยน จากคำว่าเอาชนะเป็นเอาสนุกก็คือจากคุณดำโอเวอร์เขาเป็นคนแนะนำผมนะ ว่านายอินจะเล่นน่ะคือนายอินเล่นยังไงก็ได้
ในรถ
ให้เขารู้สึกเกรงใจนายอิน เขาไม่ใช่ในเกรงกลัวนายอิน แต่เขาต้องเกรงกลัวกฎหมายนะไม่ใช่เกรงใจกฎหมาย ในวันที่นายอินจะต้องจับเขาเขาจะรู้ว่านายอินน่ะไม่ได้ตึงใส่เขาเลยนายอินแค่ทำตามหน้าที่ นี่คือคำแนะนำจากคุณดำโอเวอร์นะ เป็นคนที่มีผมมีพระคุณหนูถ้าย้อนกลับไปว่าเขามีพระคุณยังไงเดี๋ยวผมต้องเล่าอีกทีหนึ่งอันนี้ไม่ได้เกาะกระแสเขานะแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดมาตลอด แล้วก็ story เดือดๆสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องมาจากอาเฉินคุณดำ อะไรพวกเนี้ย แล้วรวมไปถึง ผมเนี่ยเป็นทหาร OC ผมมีความ manage จัดการกับลูกน้องที่เป็นพลทหาร มาอยู่แล้วแต่ซึ่งถ้าเราเอา OC ผมเนี่ยมาใช้ใน IC ในการจัดการบริหารลูกน้องเนี่ยมันจะเป็นระบอบทหาร หรือว่าเป็นระบบที่มันตึงเกินไปแล้วน้องหลายๆคนนะรู้สึกจะไม่ชอบ เหมือนตอนที่ผมอยู่ที่เป็นตำรวจที่วัดเขาก็รู้สึกไม่ชอบ ผมก็ได้ผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่งก็คือน้าศิลา น้าศิลาเป็นคนสอน ให้ผมไม่ในจัดการกับ บุคลากรหรือน้องๆในองค์กรเนี่ยที่เป็นพลเรือน หนูก็อยู่วัดนะแต่ก่อนอ๋อ เอาเหรอ นั่นแหละ เราไม่เคยเจอกันนะ เดี๋ยวได้เราไม่เจอกันก่อนหน้านี้ไม่งั้นป่านนี้เราเป็นแฟนกันแล้ว
คนล่าสุด
น้าศิลาเป็นคนสอนการดูแลน้องๆที่เป็น
ห้าร่วมครับ
นักศึกษาอะไรพวกเนี้ยผมก็เลย ได้มีโอกาส ได้รับโอกาสตรงนั้นว่าจะต้องแนะนำยังไงสอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันไม่ตึงเกินไป
เกาหลีเป็น 48 นะ ขาว
อย่างที่บอกว่าวอตอะวอตซิตี้เป็น
หนึ่งเลยแบร์
ทำมา
ถ้าเรามองมันคือประเทศที่ใฝ่ฝัน
เลยไปหนึ่งเลย
ของใครหลายๆคนนะว่า
โทษครับ
ครับ เอาเหรอ ประเทศวัดอะ สนิทกับน้าศิลาที่สุดแล้วในนั้นอ๋อ เออน้าศิลาเขาดีนะผมบอกให้น้าศิลาเขาดีมากๆเลยแหละ เป็นคนที่ปากโผงผางแต่
25 วัคซีนใต้ตึกเจลครับ
ไม ด์เซ็ตเขาดี จะพูดอะไรต่อเลยลืมเลยผมก็เอาจากที่วัดอะมาบริหารที่นี่
ห้าวัคซีนร้านหลวง
บริหารตำรวจอะไรที่นี่ บางครั้งมันดื้อเกินไปเราจะต้องดุ หงุดหงิดใช่เพราะว่ามันดื้อเกินไปแต่ถ้าใครทำถูกเราก็ไม่ยุ่ง
วัคซีนตึกเจลเป็น i8
เราก็ปล่อยให้น้อง
ครั้งที่ตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่ฉัน
ห้ารวมมา
อ๋อ
ต้องลืมตาคือชื่อเธอ แค่ได้คิด ว่าวันนี้จะได้ไปเจอจากที่เหนื่อยล้ามีแรง ทันที ก็เป็นเพราะรอยยิ้มของเธอที่นั้นฉันแสนวิเศษ
อ่างซ้ายแตะครับ i8 ขวาแตะครับ i8
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมเนี่ย
หน้าขวาแตะครับ
ตำรวจ ATK เนี่ย
เหลือหน้าซ้ายล้อเดียว
น่าจะเป็นการบอกอยู่แล้วว่าตำรวจวัดสอนอะไรผมมาบ้าง
เวอร์
แล้วการผมบริหารจัดการตำรวจ
อันจ้ะ
ATK เนี่ยในระยะเวลา1 ปีที่ทำให้รู้ว่าตำรวจไม่ใช่ตำรวจ LK ใช่ครับ ในระยะเวลาปีกว่าๆทำให้แก๊งหลายๆแก๊งที่มี story กับ
เออกลับบ้านหมดละ
LK
แตะครับสกอต
แล้วไม่มีความรู้สึกว่าตำรวจจะเข้าข้าง LK ผิดว่าไปตามผิดตำรวจคนไหนเป็นติ่ง LK ผมก็ปลด
โอเคตกใจหมด
ผมปลดตำรวจเยอะมากนะรู้ปะ สำหรับตำรวจที่เป็นติ่ง L เดี๋ยวแป๊บนึงนะไดพี่คุยกับแชทอยู่
กลับบ้านนะครับสกอตรอเลย
เดี๋ยว
ได้ค่ะ
ไดนั่งรอก่อนก็ได้หรือว่าไดจะรีของก่อนก็ได้เดี๋ยว
ปิดไม่ทัน
เออว่าเจ็บบ้านสกอตเลยครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่พาไป
ได้ค่ะ
อารมณ์
เดี๋ยวพี่เรียก หลายๆแก๊งเล่นกับ LK แต่ไม่มีความรู้สึกว่ากูเจอ
แตะครับน่าจะทันอยู่น่าจะทัน
LK อีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวตำรวจก็
ระเบิดระเบิด
ถึงแล้วนะมาเลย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 ใกล้ถึง
เข้าข้าง LK ถูก หลายๆแก๊งนะ มีปัญหาเคลียร์ผมฟังทุกอย่าง
กดยังกดยัง เสียงมันหมดแล้ว
ไม่รู้กดแล้วกดแล้ว
ประชาชนคนสุดท้ายที่เข้ามาเหยียบประเทศผมก็เล่นด้วย
ออกปั๊มออก
ถ้าเขาเล่นกับผมแต่ถ้าเขาตึงผมก็ตึงเขาเล่นผมเขาก็เล่นผมก็เล่น
ปั๊มไม่เสียหลักให้ผมขับไม่ได้พอไม่ต้องบัม
เขาโยนเรื่องเล่นมาเล่นในรูปแบบของกาลเทศะผมก็เล่นกับเขาในรูปแบบของกาลเทศะเหมือนกัน
ฟรี
นั่นแหละมันก็น่าจะเป็นบทพิสูจน์แล้วว่า ถ้าใครจะไปที่วอตเพื่อไปฝึกฝนตนหรือว่าไปที่วอตเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ผมแนะนำว่าอย่างนี้เลยนะ
บัมมาบัมเข้าซ้ายได้ปะบัมเข้าบ้านซ้ายได้
คุณไปเนี่ยคุณได้แน่ๆ100%
แย่ละ
mindset การอ่าน
เก้าหน่อยครับวอเก้าหน่อยครับ
บ้านหน่อยบ้านหน่อยบ้านสกอตบ้านสกอตบ้านสกอตมาเลยมาเลย
การเล่น จากที่วัดดีมากครับ แล้วก็มาบริหารจัดการ
เข้าเขตบ้านละเข้าเขตบ้านแล้วเข้าเขตบ้าน
เข้าเขตบ้านละ
ผมไม่ขอนะศิลาว่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะผมขอออกสภาที่นั่นนะครับเพื่อจะไปเป็นผบ.อีกประเทศหนึ่ง แล้วก็ถามว่าคิดดีแล้วใช่ไหมบอกว่าคิดดีแล้วเขาบอกว่าโอเคถ้าคิดดีแล้วไปเลยเอาทำตรงนั้นให้เต็มที่นายอินไออินมึงทำตรงนั้นให้เต็มที่นะศิลาพูดกับผมนะ
ได้ผู้ต้องหามาคนหนึ่งครับ
มึงทำให้เต็มที่อย่าให้เสียชื่อ นะศิลาเป็นคนพูดครับเขาไม่กักบุคลากรเขาด้วย
เลยเขาเลย
จริงๆ
เข้ามาเพิ่มมา
เขาไม่กักบุคลากรเขาเลยครับแถมเขาสนับสนุนด้วยถ้ามีอะไร
ฟิวหายเปล่า
เองทักมาได้
โอฟิวอยู่นี่
ยินดีให้คำแนะนำเสมอน้อง
โอเค
เก้าหน่อยวอเก้าหน่อย
น้าเป็นคนพูดกับผมเอง
ครับออกเลยครับได้ผู้ต้องหา
ใช่ครับใช่ใช่ ทุกวันนี้เวลาผมมีอะไรแต่ผมอะจะเข้าไปหาน้าเพราะว่าถ้าพิมพ์ไปมันจะดูไม่ค่อยเหมาะเข้าไปหาน้าดีกว่า
พี่ตาลิมาฝากปิดเตอร์พี่ไปแล้ว
ได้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 
ทักทาย ถามความเป็นอยู่น้าด้วยแต่ซึ่งน้าเขางานเยอะผมก็เข้าใจ
ได้
นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละอยากให้มองมุมอย่างนี้ ทุกอย่างที่ปรากฏใน
เดี๋ยวออกมาไม่ทันเลย
ATK น่าจะเป็นบท
อีกคนโดนจับไหมครับ
ทดสอบ
คนไม่
ที่ดีที่สุดแล้วว่าตำรวจเล่นแบบเอาสนุกไม่เอาชนะ
เขาหนีได้ครับ
มีใครรับเรื่องอันเจลของคนที่ชื่อปาท็อปป่ะครับ
เป็นยังไง เล่นสนุกไม่เอาชนะเป็นยังไงก็จะได้รู้ว่าการเล่นกับนายอินจะรู้ว่าเล่นกับนายอินไม่เครียด
อะไรนะครับขอ
มีใครรับเรื่องอันเจลคนชื่อท็อปหรือเปล่า
ยกเว้นที่จะเป็นเคสสืบสวนเคสอุ้มอะไรเงี้ยที่ผมจะต้องจริงจังให้มันมาก
จ่าท็อปป่ะครับ
ใช่ครับใช่
ขึ้นเพราะว่าถ้ามันเล่นมันจะกลายเป็นมุมมองของคำว่า
อ่าอันเจล ครับผมใช่น่าจะเป็นเคสล่าสุดหรือเปล่าที่1 ชั่วโมงอะใช่ไหม
มึงสนิทกับคนนู้นมึงก็เลยไม่กล้าทำ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเห็นเขาโพสต์ทวิตตามอ่ะ
เพราะว่าอันเจล 4 นาทีนะ
ใช่ฮะใช่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ถ้าจะอย่างนั้นจะหมวดของนายอินตึงยิ่งอย่างที่บอกแหละว่า ถ้าพูดถึงโลนายอินอ่ะ
อ๋อ
ถ้าพูดถึงในประเทศ
ผมน่าจะลืมครับ
นะเขารู้ว่าชอบเก็บความรู้สึกยังไม่บอกใครแต่
ขอโทษเลย
ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขาอ่ะ
เขาบอกหนูว่าเครียดถ้าเหนื่อยแก้ไขได้ตลอดเลย นั่นแหละ ถูกต้องครับนั่นแหละนิสัยนักกีฬา
เกี่ยวครับเกี่ยว
ถ้าคนได้เจอผมใน IC อ่ะจะรู้ว่าใน IC อ่ะผมตึงนะ แต่พอมาอยู่เห็นผมในกล้องหน้ากล้องจะเป็นคนที่ตลกเป็นคนที่แบบ
คืนบัตรอันเจลให้เขานะ เขาใช้บัตรอันเจลอะไรไปอ่ะพี่ไซมอน
คุย ยิ้มผมเป็นคนยิ้มเฮฮาแล้วเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยนะในตัว
อะไรนะ อะไรนะแบร์
ได้ดึงพี่ได้ดึงบัตรอันเจลเขาปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดึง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 พี่ลืมใส่ไป5 ทีที่
เวลาเกิดดราม่าแล้วเห็นนะเครียดก็รู้สึกเป็นห่วงนะอยู่นะว่าแบบ เขาเครียดอีกแล้วหรอเขามีดราม่าอีกแล้วหรออะไรแทนที่เขาจะได้พักอะไรเงี้ย
ที่พี่อันเจลไปแล้วนะ เขาไม่ออกเหรอ
ถ้าย้อนกลับไปเลย ก่อนที่จะกำเนิดนายอินขึ้นมา ไหนๆก็จะเล่าแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถ้าย้อนกลับไปเลยก่อนที่จะกำเนิดนายอินขึ้นมาคือผมอะมีแฟน และแฟนผมเป็นคนที่ไม่ให้เล่นเกม ผมมีแฟนนะ คบมา9 ปีกว่า ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากแต่แฟนผม
อ่างั้นร้านล่าสุดครับ
ไม่ ยอมให้เล่นเกม
25ร่วมครับ
ผมก็เออไม่เป็นไรแล้วผมว่า ไม่รู้จัก FiveM เลยครับจนวันหนึ่งเนี่ยผมเกิดมีปัญหา ไม่เข้าใจกับแฟนแล้วมันหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดการ เลิกลากันไป ผมพูดก่อน เลิกลากันไปทำให้ผมแบบเสียใจเลยแหละคบมา9 ปีก็รู้สึกเสียดายเสียใจผูกพันอะไรต่างๆอะเนาะ ผม คิดสั้น เพราะว่าผมหาทางออกไม่ได้อันนี้ผมต้องบอกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะหนูๆน้องๆที่ยังไม่ถึง18นี่อย่าเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็มากกว่านั้นก็ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับควรจะคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีเป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะ
GTB ครับผม ไปขึ้นหลังสนอครับ
ผมผูกเชือกทุกอย่างเอาคอใส่เข้าไปแล้วแต่ยังไงผมก็เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ผมก็เลยเอาคอออก ใช่ใช่ใช่ไป
แล้วครับ
มีกี่ตัวจะไปเล่นประเทศอื่นไหม มีกี่ตัวจะไปเล่นประเทศเหมือนผมมีคนเดียว ผมมีคนเดียวนะ ต่อ ผมก็ร้องไห้เนาะแล้วผมก็ดู YouTube เอ้ยผมดู ฟังเพลงไม่ได้ ดูหนังไม่ได้ทุกอย่างมันกระทบกระเทือนความรู้สึกผมหมดเลย
บ้านเหรอ
กระทบความรู้สึกผมหมดเลยผมก็เลย อยู่ๆวันนั้นนะมันมีฟีดขึ้นมา จากช่องโซกูด
ไม่เหรอเสีย
ใช่ใช่ใช่
ไป
ใช่ครับใช่ใช่อันนี้ถูกคุณเมย์ถูกครับน้องเมย์ถูก
ลง หน้าตุก
โซกูดขึ้นมาผมเห็นอาเฉิน เล่น story อยู่ จริง ผมก็ได้ดูแล้วผมก็รู้สึกชอบรู้สึกสนุกกับมันหัวเราะกับมันอะไรเงี้ย
แต่ไป
มีห้าคน
ลง
มีห้าคนที่ผมมาบอกว่าเป็นผู้มีพระคุณของผมคือห้าคนเนี้ยที่ผมจำได้นะแต่ที่จริงอะมันมีมากกว่านั้นในการเล่นแต่จริงๆอะผมจำได้แค่ห้าคนณเวลานั้นนะ
ล่างเลย
หนึ่ง ดัมโอเวอร์ สอง
ธงหาย
กลับกลับเหินหมู
อาเฉิน สามโทนี่
เฮ้ย
สี่
หมูละ
ลุงแม็ก
ขึ้นเหินหมูไป
ไม่ขึ้น
ห้าไนท์ทาน ห้าคนเนี้ยเป็นคนที่ผมจำได้ตอนนั้นคือเขาเล่น story ที่ร้อนหนูรี่มันทำให้ผมอะกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง
เทานี่ใช่ไหม
สามารถดูได้ทั้งวัน
ใช่ครับใช่ครับอยู่ไหน
ดูย้อนหลังดูทุกอย่างดู stream ทุกอย่างห้าคนเนี้ยเป็นคนที่ทำให้ผมอะกลับมายิ้มได้แล้วแบบ
หลังหลังซ้าย
สนุกกับมัน
เออเสียใจเย็น
แล้วผมก็เลยตั้งใจไว้ว่า อ่ะไหนๆเลิกกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่วันไอ้เงินที่จะต้องสินสอดไอ้เงินจัดงานแต่งอ่ะก็เอามา
ตอนไหนแตกเพิ่มอ่ะ
ชัวร์ไม่ชัวร์
หารครึ่ง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
แล้วก็มาจัดคอมตัวแรกขึ้นมาแล้วก็สมัครเข้าแล้วก็มาเป็น FiveM มีอยู่4คนที่เป็นบุญกับหนูมากๆ
เหมือนแตกเลยวะเสีย
ใช่ใครอ่ะ
2 5 ล่าสุดนะครับ
มีใครบ้างครับ ก็เลยจัดมาเป็นจัดคอมขึ้นมาตอนแรกก็ตั้งชื่อว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร ผมใช้นายอินสิงโตมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยผมต้องการให้ชื่อมันเป็นไทยๆ
อันนี้ของ
ก็เลยใช้คำแบบไม่เหมือนใครก็เลยตั้งชื่อว่านายอิน
หมดไฟแล้วเมาส์แม่งคลิกไม่ไป
นายอิน
มันอยากได้เมาส์
นามสกุลอะไรดีวะเอ้ยบ้านๆดีกว่าสิงโต
ข้างซ้ายแตกกันนี่
ไม่แตก
มันจะดูเป็นนายอินสิงโตไทยๆแล้วผมไม่ชอบ
แตกวะ
ตอนนั้นหน้า31 มันมาแล้วแต่ผมไม่ชอบ
ซื้อใหม่นะมันบอกว่าอยากได้ของ
ผมอยากให้มันมีเอกลักษณ์บุคลิกที่แตกต่าง
น่าสนใจอย่างเงี้ย
ผมก็เลยใช้หน้า
เหลือหน้าสอง
44มาตั้งแต่นั้นมาเลย
เหลือ24แล้วตอนนี้
พอมาอยู่ที่วัดผมก็ใช้หน้าเนี้ย44มาตั้งแต่ใน
ขวาแตก
มาเลย
ครับ
ใช่ไหมล่ะสี่คนสี่คนเดียวกันเลยเอ้ยเรามีอะไรเหมือนกันเราลองมาคบกันดูไหมน้องเมย์ แบบลองคุยกันก็ได้นะถ้าเราเหมือนถ้าเราจะเหมือนกันขนาดเนี้ยเอาไหมจ๊ะ
หน้าขวาหมดแล้ว
ชื่ออะไรเอ่ย
ต่อ
ซ้ำให้ซ้ำให้
<laughs> เดี๋ยวนอกเรื่องต่อ
แตกแล้วแตกแล้ว
เสร็จปุ๊บ ก็สร้างตัวขึ้นมาแล้วก็พัฒนาแบบที่เห็นนะครับเห็นที่เห็นจนมาเป็นนายอินทุกวันนี้ แค่นั้นเอง ไปล่อไปแล้วล่ออะไรอย่าใช้คำนี้อย่าใช้คำว่าไปล่อมันไม่ดีมันดูในอินป้ากาม ไปเวจีบซะแล้วใช้คำนี้ไปเวจีบซะแล้ว เฮ้ย เอ้ยแกล้งเปิด พลาดเว้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นคำว่าโฟนไหมเนาะ ผมไม่แจ้งนะผมไม่แจ้ง stream snipe นะครับถ้าเข้าประเทศมาแล้วทักหา9991อ่ะผมไม่แจ้ง stream snipe นะผมบอกไว้ก่อน